หลังจากที่จบงาน บางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสาม อย่างเป็นทางการไปแล้ว ค่ายยานยนต์ต่างๆ ต่างเริ่มยิ้มออก เมื่อยอดจองรถยนต์ในงานนั้นเติบโตกว่าตัวเลขที่คาดการณ์ ซึ่งหนึ่งในปัจจัยสำคัญนั้นมาจากกระแสรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่กำลังมาแรง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้สามารถเข้ามามีส่วนแบ่งทางการตลาดได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่ายที่กวาดยอดจองไปได้เยอะที่สุดนั้นเป็น เอ็ม จี ที่มีการตอบรับกับมาตรการอุดหนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของรัฐบาล โดยมีการปรับลดราคาจำหน่ายของรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นลงมากกว่า สองแสน บาท จากการรายงานตัวเลขยอดจองของผู้จัดงานระบุว่า เอ็ม จี มียอดจองรถยนต์ไฟฟ้าจำนวน หนึ่งพันสามร้อย คัน โดยแบ่งเป็นรุ่น mg ep Plus ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และรุ่น เอ็ม จี แซด เอส อี วี ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Great Wall Motor มียอดจอง Ora Good Cat จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คัน โดยยอดจองทั้งหมดนั้นเป็นเพียงยอดจองภายในงาน ยังไม่รวมยอดจองจากโชว์รูมทั่วประเทศ ในขณะที่แบรนด์อื่นๆที่มีรถยนต์ไฟฟ้าจำหน่ายนั้น มีการแจ้งยอดเข้ามาประกอบไปด้วย Volvo สามร้อยแปดสิบห้า คัน บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสิบสอง คัน Mini ห้าสิบแปด คัน Porsche ห้าสิบแปด คัน Nissan สิบเก้า คัน Audi สิบ คัน Taycan หก คัน และยอดจองอย่างไม่เป็นทางการของ Neta V จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน รวมทั้งสิ้น สามพันสองร้อยสามสิบสี่ คัน ซึ่งแค่รวมยอดของ เอ็ม จี และ Great Wall Motor นั้น ก็กินส่วนแบ่งทางการตลาดรถยนต์ อี วี ไปแล้วมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขดังกล่าวนั้นจะเห็นได้ว่าคนไทยให้ความสนใจรถยนต์ไฟฟ้าเกินกว่าที่หลายค่ายยานยนต์คาดการเอาไว้ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการสนับสนุนของภาครัฐที่ช่วยดึงราคาของรถยนต์ไฟฟ้าลงมาให้กลุ่มผู้บริโภคนั้นสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเนื่องจากยอดจองของ เอ็ม จี นั้นพุ่งสูงเกินกว่าที่คาดการไว้ ทำให้คนที่จองรถยนต์ไฟฟ้าหลังเดือนมีนาคมนั้น จะได้รับรถในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาในการรอนานกว่า หก เดือน ส่วน Great Wall Motor นั้นหลังจบงานทางผู้บริหารได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะมีการปรับลดราคาจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat ลงอีกแน่นอน จากส่วนลดภาษีสรรพสามิตที่จะลดลงจาก แปด เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ หลังการประกาศราชกิจจานุเบกษา ส่วน Toyota นั้นเป็นหนึ่งค่ายยานยนต์ที่ประกาศพร้อมเข้าร่วมกับมาตรการอุดหนุนยานยนต์ไฟฟ้าของไทย ได้นำรถยนต์ไฟฟ้า Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ มาโชว์ตัวในงานด้วย แต่ยังไม่ได้เปิดเผยราคาและยังไม่เปิดให้สั่งจองแต่อย่างใด แต่ค่ายยืนยันว่าจะเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยปีนี้อย่างแน่นอน ก็เป็นที่น่าสนใจว่าหากค่ายญี่ปุ่นซึ่งได้รับความเชื่อมั่นจากลูกค้าชาวไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เปิดตัวทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในระดับราคาที่ใกล้เคียงกับแบรนด์จากจีน เชื่อว่าจะดันยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในภาพรวมเติบโตขึ้นอีกมากเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามในตอนนี้มีเพียงโตโยต้าเท่านั้นที่จะเข้าร่วมทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยปีนี้ ส่วน Honda และ Nissan นั้นประกาศชัดแล้วว่ายังไม่สนใจเข้าร่วมกับมาตรการอุดหนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐในตอนนี้ นั่นจะทำให้ค่ายยานยนต์ไฟฟ้าจากจีนมีโอกาสสร้างฐานลูกค้าเพิ่มเติมอีกอย่างน้อย สอง ปี ก่อนที่ฝั่งของญี่ปุ่นนั้นจะโดดเข้าทำตลาดในประเทศไทย